สวัสดีจ้ามื้อนี้สิพามาเปิดราคาควายตัวผู้จ้า มื้อนี้ก็ได้มาแวะคอกของพ่อหยังจ้า
พ่อยนต์ครับ
พ่อยนต์จ้า อยู่บ้านบ่อใหญ่เฮาจ้า พ่อยนต์นามสกุลหยังก่อ
ศรีกุลครครับ
พ่อยนต์ศรีกุลครจ้ามื้อนี้เรามีควายตัวผู้พี่น้องจ้า เรามีควายตัวผู้ พอเจ้าจูงหมุนดูสิพาเปิดราคามื้อนี้ โชว์หุ่นโชว์หุ่น
คุณไปทางไหน
ยางไปทางหน้าเลยจ้า โชว์หุ่นจ้าโชว์หุ่น นี่ก็เป็นควายตัวผู้จ้า พี่น้องจ้าเบิ้ง สูงยาวอาดลาดพี่น้องจ้า แต่ว่าเพิ่นแห่งเป็นควายตู้ ควายตู้ตัวนี้มีความสูงที่พากันวัดแล้วสูงได้151จ้ะ พอจูงมาพี่เลยหันหน้าใส่แดดเลย จูงอ้อม พอควายตัวนี้มีอายุได้จักปีก่อ
4 ปี ฮอดกันสงกรานต์นี่จังสิได้เต็ม5 ปี
ฮอดสงกรานต์จังสิได้5 ปีพี่น้องจ้าได้4 ปี ควายมีความสูงอยู่151จ้ะเป็นควายตัวผู้ เป็นควายพอพันธุ์ประจำคอกของพ่อยนต์จ้ะแล้วก็เอาไว้ผสมให้พี่น้องเฮา เลาะเอาทงหน้าน้ำกันนี่แหละจ้ะ แต่มื้อนี้เราสิมาเปิดราคาจ้ะ กะเบิ้งหุ่นพี่น้องจ้ะเบิ้งความสูง เบิ้งความใหญ่ความยาวเพิ่นเบิ้งขาเพิ่นพี่น้อง พาเบิ้งขา จ้ะ พาเบิ้งหุ่น มื้อนี้สิพามาเปิดราคา พอสิเปิดอยู่หลายปานใดจ้ะ เปิดราคาอยู่เท่าใด
110,000
อ๋อ 110,000 บาทจ้ะสำหรับผู้ใดที่อยากได้ไปพัฒนาพอพันธุ์เนาะ อยากได้ไปคุ้มฝูง แต่ว่าเห็นเพิ่นเขาตู้จั่งซี้เพิ่นกระจายลูกออกมาดีอยู่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นจ่ายลูกออกมาเขาเพิ่นบ่ตู้ พอแล้วว่า ลูกตกออกมาก็บ่ได้เขาตู้จักโต แต่ว่ากะให้ลูกตัวใหญ่อยู่จ้ะ นี่ก็เป็นลูกของเพิ่นอีกตัวหนึ่งจ้ะนี่ อายุเพิ่นได้เท่าไหร่ลูกตัวนี้
2 เดือน 12 มื้อ
ได้2 เดือนกับ12 มื้อจ้านี่ล่ะลูกเพิ่น แต่ว่าแม่เพิ่นเป็นแม่บ้านๆตัวน้อยๆอย่างเด้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเป็นควายที่เลี้ยงอยู่ในคอกเดียวกันเนาะมันก็ลอยกันตาน้อย แม่เพิ่นยังบ่ทันใหญ่ ถ้าผู้ใดสนใจ เป็นควายตัวผู้จ้าพี่น้องเราก็เลี้ยงแบบบ้านๆเฮา เลี้ยงหญ้าธรรมดาบ่มีอาหารพี่น้องแต่ควาย ยาวดีพี่น้อง ยาวดีกระดูกใหญ่ดี พันธุกรรมเฮากะเป็น เพิ่นก็สิมีพันธุกรรมอยู่แหละแต่ว่าเราก็สิจื้อบ่ได้เนาะเพราะว่าเราก็ซื้อเพิ่นมาจ้ะ เราซื้อเพิ่นมาคือกัน แต่มันก็ เป็นควายใหญ่ควายสูงโครงสร้างใหญ่พี่น้อง อกบักพร้าวก็ใหญ่ ตาแต้ม
ตาแต้มอยู่
จ้า กะเปิดในราคา 110,000 บาทจ้าถ้าผู้ใดสนใจเดี๋ยวสิขึ้นเบอร์โทรไว้ให้จ้า เพราะว่าพอแล้วกะจื้อเบอร์บ่ได้คือเก่าล่ะจ้า ผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่าว่าใครได้เล่นได้จับโทรศัพท์กะจำเบอร์บ่ได้จ้าเดี๋ยวสิขึ้นเบอร์ให้จ้าแล้วบัดนี้พอแล้วก็มีอีก
อ๋อ
แม่ลูกหนึ่งที่เราสิพร้อมเปิดราคาจ้าพี่น้องจ้า จ้าเดี๋ยวเฮากะไปชมแม่ลูกอีกคู่หนึ่งจ้า จ้า
ที่ลาเยอะที่สวย
นี่ก็เป็นอีกแม่หนึ่งจ้าของเราเป็นแม่สาวน้อยแม่บ่ใหญ่เป็นหยังจังว่าสาวน้อยตีพี่น้อง
เยอะเยอะ
เพิ่นกะอายุบ่ทันหลายนี่แล้วแต่ว่าเพิ่นแห่งร้อยกันกับ พอพันธุ์เล่าวังหันก็ร้อยกันแต่เป็นสาวน้อยได้ลูก <laughs> เลยเป็นสาวน้อยอยู่ตลอดอายุเพิ่นได้ยักปีแล้วจ้า
มันก็ดี2 ปีกว่านี่สั้นตัวนี่ก็ได้
อายุ
ว่าท่านพ่อ3 ปี
ฟันคู่แรกนั่นบ่ แขวคู่แรกล้น
โอ้ยกูแรกแถวล้นเนี่ยลูก
อ๋อ แขวคู่แรกพึ่งล้นพี่น้องจ๋า
ออกลูกแล้วแล้วล้นเนี่ย ว่าท่านขึ้นอยู่น่ะอาจังปัง
ให้ว่านพ่อเป็นสาวพี่วี่นี่เพิ่นกะ ถือผสมจากพอพันธุ์เลยเพิ่นก็เลยเป็นสาวน้อย อายุพึ่งฟันคู่แรกไหมพี่น้องแต่ว่าเพิ่นได้ลูกแล้ว ฟันคู่แรกเพิ่นพึ่งล้นเพิ่นได้ลูกแล้วลูกเป็นตัวผู้กับพอพันธุ์ตัวเมื่อกี้ล่ะจ้าบัดนี้พอยนสิเปิดหลายปานใดแม่เนี่ยกับลูกอ่ะ
เอาแสนเดียว
จ้า แม่ลูกในราคา100,000 บาทเป็นลูกตัวผู้จ้า ความสูงของควายตัวนี้ก็สูงประมาณ127เนาะเฮาวัดวังหันเนาะ ความสูงบ่สูงพี่น้องสูงแค่127แต่ว่าเพิ่นก็ยังเป็นควายน้อยอยู่เพราะว่าเพิ่งฟันคู่แรกล้น ฟันคู่แรกก็ประมาณ2 ปีกว่าจ้า2 ปี 6 เดือนประมาณนี้ล่ะ
ครับครับ
แล้วก็เพิ่นก็ได้ลูกตัวผู้มีลูกน้อยพร้อม พอยนเราก็สิเปิดในราคา 100,000จ้า
ครับ
เดี๋ยวสิพาเบิง ถ้าพูดถึงละเราก็ยังเป็นสาวน้อยอยู่จ้า อ่ะพอยนจูงก็ได้มันไปทางนั้นพันอยากมืดจักหน่อยเอาจูงโชว์หุ่น
เจ็ด
เออ นี่แหละจ้าเพิ่นกำลังให้นมลูก ท่านได้ขึ้นจักเทือไปได้ผสมอีกไป
บัว โอ้ย2 เดือน 12 มื้อเนาะ
<laughs> นี่แหละจ้าแม่นี่ ลูกเพิ่นไปยืนอยู่พุ่นจ้าลูกเพิ่น นั่นจ้าลูกเพิ่นกะเป็นตัวผู้หน้าตาเบิ่งเพิ่นไปยืนอยู่น้ำพอ นั่นคือพอเพิ่นจ้านั่นคือพอเพิ่น <laughs> นั่นแหละจ้าตัวน้อยๆตัวนี้กับแม่นี่แหละจ้านี่ กับแม่นี่จ้านี่ สูง127แม่ลูกในราคา100,000 บาท ถ้าผู้ใดสนใจ
อ่า
ควายพ่อยนต์ ศรีกุลครเดี๋ยวสิขึ้นเบอร์โทรไว้ให้จ้าพี่น้องจ้า แล้วถ้าสนใจตัวจริงมาเบิ่งเอาเลยพี่น้องให้ว่า โทรมาหาแล้วก็มาเบิ่งตัวจริงเอาเนาะพิจารณาเอาว่าถือใจกะจังซื้อ
สัตว์ตัว
เพราะว่าผู้มาทายก็เป็นสื่อกลางให้พี่น้อง เกษตรกรเฮาผู้อยากพัฒนา ผู้หาควายไปเลี้ยงเนาะ เราก็มีพอพันธุ์ที่เราสิเปิดราคาคือกันที่เฮาทายไปรอบก่อนจ้ะคนละพอพันธุ์เพิ่นก็ได้ แต่ว่าเพิ่นจ่ายลูกออกมา เลาะมุนี่ล่ะจ้าเลาะทงหน้าแถวนี้เพิ่นก็ได้หลายลูกแล้ว
ไป ไปแล้วไปอย่างนั้นน่ะไปเบิ้งของอย่างนั้นวะ นั่นน่ะ
จ้า
ลูกมันโอ้ตัว
จ้าสำหรับมื้อนี้ก็ถ้าสนใจเดี๋ยวสิถิ่มเบอร์โทรไว้เด้อจ้า ขอบคุณพี่น้องขอบคุณแฟนๆ FC ขอบคุณ ทุกกำลังใจที่เข้ามาเบิงเข้ามาติดตาม กะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเดือนเพ็ญ ชาแนลเด้อจ้า สวัสดีจ้า